การที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในทะเลทุกข์ คือ วัฏสงสาร นับภพนับชาติไม่ถ้วนนี้นะ เพราะว่ายังมีกิเลสอยู่ เมื่อยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลส ก็ยังต้องทำกรรม และมีวิบากเป็นผลรองรับ มีน้อยคนนักที่จะรู้แจ้งเรื่องกิเลสกรรมวิบาก และมุ่งแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เพื่อแหวกกรงล้อมแห่งวัฏทุกข์ ออกไปสู่เอกันตบรมสุข ซึ่งวิธีการ ที่จะทำให้เข้าถึงบรมสุขที่แท้จริงคือ ต้องเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุดใจนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หากใครประพฤติปฏิบัติได้เช่นนี้ แม้สังสารวัฏ จะหาเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายไม่ได้ แต่เราก็จะพบทางรอด ปลอดภัยจากสังสารวัฏ หนทางแห่งพระนิพพาน ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ เพราะว่า เราได้น้อมนำใจมาตั้งไว้ ตรงจุดแห่งความสำเร็จสมปรารถนา คือไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นประจำทุกๆวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมหาสาโรปมสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธา ออกบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรา มรณะ โสกปริเทวะทุกข์โทมนัส อุปายาสท่วมทับแล้ว ถูกความทุกข์ท่วมทับแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า จะไหนหนอการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ จะพึงปรากฏ เขาบวชอย่างนั้นแล้ว ยังลาภสักการะ และความสรรเสริญให้บังเกิดขึ้น เขามีความยินดี มีความดำริเต็มเปี่ยมด้วยลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นว่า เราเป็นผู้มีลาภสักการะ และความสรรเสริญ ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่มี มีสักน้อย เขาย่อมหลงมัวเมาถึงความประมาท เพราะลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น เมื่อเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ เป้าหมายการบวช ไม่ใช่อยู่ที่การได้ลาภสักการะ แต่อยู่ที่การเอาชนะกิเลสในตัว ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลาภสักการะเป็นสิ่งที่เกิดจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่มีจิตเลื่อมใส ในพระผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ สาธุชนอยากทำบุญกับเนื้อนาบุญ มีอะไรดีๆก็อยากนำมาถวาย เพราะรู้ว่าพระสงฆ์ เป็นประมุขของทายกผู้หวังบุญ ส่วนการรู้ประมาณในการรับและการบริโภค ก็เป็นเรื่องของพระ ที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติให้เหมาะสม จะได้ไม่หลงติดในลาภสักการะเหล่านั้น แล้วมุ่งไปสู่แก่นแท้ ของการประพฤติพรหมจรรย์ คือการทำพระนิพพานให้แจ้งต่อไป วันนี้ หลวงพ่อจะนำเรื่องภิกษุสองสหาย มาเล่าให้ฟังกันต่อนะจ๊ะ ความเดิมจากครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงการสร้างสุวรรณเจดีย์ เพื่อประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธศาสนิกชนในยุคนั้น ได้แสดงพลังศรัทธา ต่อพระรัตนตรัยกันอย่างไรบ้าง เมื่อพุทธปรินิพพานผ่านไปไม่นาน มีสหายสองคน ชักชวนกันออกบวช ท่านทั้งสองก็ได้ตั้งใจศึกษา พระธรรมวินัยจนแตกฉาน ทำให้มีลาภสักการะ และบริวารเกิดขึ้นมากมาย ภายหลังก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นพระวินัยธรทั้งสองรูป คอยตัดสินวินัย ให้กับภิกษุสงฆ์ในสังฆมณฑล สมัยนั้น ที่วัดใกล้เคียงกัน มีภิกษุว่ายากอยู่รูปหนึ่ง มีนิสัยก้าวร้าว ชอบตำหนิ และจับผิดภิกษุรูปอื่นเป็นประจำ เมื่อถูกพระธรรมวาทีตักเตือนว่า ท่านบวชเป็นพระแล้ว ควรจะสำรวมกาย วาจาใจ และปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติเอาไว้ ภิกษุผู้ว่ายาก มีทิฏฐิมานะนี้ ก็ไม่เชื่อฟัง ได้แต่ดื้อแพ่งว่า ตัวเองปฏิบัติตามธรรมวินัยดีอยู่แล้ว เมื่อห้ามไม่ฟัง พระธรรมวาทีจึงพูดขึ้นว่า ถ้าหากไม่เชื่อฟัง จะพาไปหาพระวินัยธร ให้พระวินัยธรช่วยตัดสิน การกระทำของท่านว่า ถูกหรือผิด เหมาะแก่สมณะสารูปหรือไม่ เนื่องจากภิกษุผู้ว่ายากรูปนี้ รู้ว่าตัวเองมีความผิดหลายอย่าง จึงคิดว่า ถ้าหากเราถูกพระวินัยธรตัดสินอธิกรณ์ เพราะการที่เราไปเที่ยวด่าว่าภิกษุผู้มีศีล เราอาจจะได้รับโทษ ถึงขั้นในลาสิกขาก็เป็นได้ ด้วยความกลัวจะถูกตัดสินในลาสิกขา จึงแอบไปหาพระวินัยธรทั้งสองรูป พร้อมกับนำไทยธรรมและสักการะต่างๆ ติดไม้ติดมือไปถวายด้วย และพูดจาด้วยความเคารพนอบน้อม เมื่อไปหาบ่อยๆ ก็เกิดความคุ้นเคย สนิทสนมกัน จากนั้นก็แซงพูดจาน่าสงสารว่า กระผมได้ทะเลาะกับพระธรรมวาที เพราะความไม่เข้าใจกันบางอย่าง หากพระธรรมวาที มาขอให้ช่วยตัดสินความผิดของข้าพเจ้า ก็โปรดเมตตา สงสารข้าพเจ้าได้เถิด